เครื่อง T23G นะครับ บันทึกเสียงแล้วสามารถฟังได้ทั้งสองข้างนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่อย่าง T33G บันทึกฟังได้ข้างเดียวนะครับ ครับเรามาลองเปิดฟังดูนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์เครื่อง T23G นะครับ ฮัลโหลทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
อันนี้คือ T23G นะครับ ไฟล์นี้คือ T33 นะครับ ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ T33 จะได้ยินฝั่งเดียวนะครับ